ผลตรวจวัดความชื้นสัมผัสในอากาศเช้านี้ซึ่งอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบสองทำให้ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกจังหวัดระยองนำเครื่องบินเที่ยวแรกขึ้นปฏิบัติการในเวลา สิบนาฬิกาขั้นก่อกวนคือสร้างแกนให้ไอน้ำมาเกาะตัวเป็นก้อนเมฆ เครื่องบินฝนหลวงนั้นบินขึ้นมาปฏิบัติการที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะจากนั้นจะบินเป็นแนวเส้นตรงไปยังอำเภอบางน้ำเปรี้ยวค่ะเป็นระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรซึ่งจะเป็นขั้นตอนการก่อกวนนะคะซึ่งก็จะทำให้เมฆก่อตัวจากนั้นก็จะโปรยสารฝนหลวงในขั้นตอนที่สองเป็นขั้นตอนเลี้ยงให้อ้วนก็คือทำให้เมฆนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้นจากนั้นจะอาศัยกระแสลมให้พัดพาเมฆที่อิ่มตัวแล้วพัดไปยังกรุงเทพมหานครและคาดหวังว่าจะทำให้เกิดฝนตกลงมาค่ะ เหตุผลที่เลือกสร้างแกนเมฆบริเวณนี้เนื่องจากเป็นต้นลมทิศทางลมเป็นลมตะวันออกซึ่งจะพัดพาเมฆไปยังฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ จากการประสานกับกรมท่าอากาศยานได้รับความร่วมมือให้เครื่องบินทำฝนเข้าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองในระยะใกล้ขึ้นจากข้อบังคับที่ห้ามเครื่องบินอื่นเข้าใกล้สนามบินนานาชาติในระยะ ห้าสิบ ไมล์แต่เครื่องบินฝนหลวงเข้าไปได้ถึงระยะ สิบห้าถึงยี่สิบ ไมล์ประกอบกับอัตราเร็วของลม สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเป็นอัตราเร็วปานกลางที่มั่นใจว่าจะพัดพาเมฆเข้าไปถึงกรุงเทพได้ ขั้นตอนก่อกวนใช้เวลา ยี่สิบ นาทีซึ่งเมฆคิวมูลัสหรือเมฆฝนเริ่มก่อตัวขึ้นหลายกลุ่มและพัฒนาตัวตามธรรมชาติมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นความหวังว่าจะทำให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมายได้
ถ้าเรายิ่งเข้าไปใกล้เท่าไหร่ โอกาสที่จะเมฆที่เราไปทำตรงนี้เนี่ยก็จะตกในบริเวณปริมณฑลและกรุงเทพมหานครในพื้นที่เป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นตรงนี้ครับ
ในช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเครื่องบินคาซ่าสองลำนำสารฝนหลวงขึ้นไปโปรยบนเมฆที่รวมตัวกันแล้วเพื่อเลี้ยงให้อ้วนคือทำให้กลุ่มเมฆขยายใหญ่ขึ้น กระแสลมที่ดีต่อเนื่องพัดผ่าเมฆเข้าไปถึงกรุงเทพชั้นในทำให้มีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ซึ่งจากการคำนวณระยะทางและความเร็วลมยืนยันได้ว่าเป็นฝนที่เกิดจากการปฏิบัติการของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ก็สามารถที่จะยืนยันได้นะครับด้วยหลักทฤษฎีและหลักการด้วยการคำนวณทางหลักฟิสิกส์ในเรื่องของเวกเตอร์ตรงนี้นะครับที่ว่า ทิศทางลมอัตราความเร็วของลมแล้วก็เป็นจุดที่เริ่มเมฆก่อตัวตรงนี้เนี่ยที่จะเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรที่ปฏิบัติการนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้โดยภาพเคลื่อนไหวของเรดาร์ของกรมฝนหลวงที่จับกลุ่มเมฆฝนตรงนี้
อธิบดีกรมฝนหลวงกล่าวว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานตำราฝนหลวงซึ่งพระองค์ท่านใช้เวลา สิบสี่ ปีคิดค้นและพัฒนา กรมฝนหลวงได้สนองงานพระราชดำริตามพระราชปณิธานนำแนวทางปฏิบัติจากตำราฝนหลวงพระราชทานมาใช้ช่วยเหลือและคลี่คลายความทุกข์ร้อนของประชาชนมาตลอดทั้งแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำปัญหาหมอกควันจากไฟป่าการเผาวัสดุทางการเกษตรเผาขยะและครั้งนี้ได้ประยุกต์ใช้แก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อสุขภาพของคนกรุงเทพมณภาสิริสมบูรณ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ